สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับ ท่านผู้ชมครับ ภาวะการมีบุตรยากเนี่ยเป็นปัญหาของคนอยากมีลูกทุกวันนี้สถิติของการเกิดของคนนะครับประเทศไทยมีจำนวนประชากรลดลงนะครับคนตายมากกว่าคนเกิดเป็น 500,000 600,000 ต่อปีครับ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นอยากมาพูดคุยกัน ภาวะมีบุตรยากหรือ infertility เป็นภาวะที่คู่สมรสไม่ตั้งครรภ์ โดยที่มีเพศสัมพันธ์อย่างสม่ำเสมอและไม่มีการคุมกำเนิดจำนวน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นเวลา 1 ปีในเพศหญิงที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปีครับเป็นระยะเวลา 6 เดือนในเพศหญิงที่มีอายุมากกว่า 35 ปีนี่คือคำจำกัดความ เมื่อไหร่ที่ควรเข้ารับการปรึกษาภาวะการมีบุตรยาก ประการที่ 1 ก็คือก่อนแต่งงานหรือเมื่อวางแผนจะมีบุตรเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการมีบุตรแพทย์จะทำการซักประวัติตรวจร่างกายทั้งสามีและภรรยาด้วยนะครับตรวจภายในอัลตราซาวด์มดลูกและก็รังไข่ด้วยแล้วก็คัดกรองมะเร็งปากมดลูกครับ เริ่มสงสัยว่ามีภาวะมีบุตรยากหรือมีสัญญาณของภาวะมีบุตรยากก็คือ ถ้าฝ่ายหญิงอายุน้อยกว่า 35 ปียังไม่ตั้งครรภ์หลังพยายามมีบุตรมาแล้วเป็นระยะเวลา 1 ปี ฝ่ายหญิงอายุมากกว่า 35 ปียังไม่ตั้งครรภ์หลังพยายามมีบุตรมาแล้วเป็นระยะเวลา 6 เดือน ฝ่ายหญิงอายุมากกว่า 40 ปีหรือกรณีทราบว่ามีความผิดปกติบางอย่างมาก่อนเช่นมีภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังหรือมีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือฝ่ายชายมีความผิดปกติของน้ำอสุจิควรตรวจประเมินทันทีเมื่อต้องการมีบุตรครับ นี่เป็นสิ่งที่ควรคำนึงนะครับภาวะการมีบุตรยากนี่หลังๆมาเจอเยอะนะครับเจอในคนในประเทศไทยเราต่างประเทศด้วยประชากรของโลกลดลง นะครับ น่าสนใจทีเดียวครับ เวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วครับนี่คือวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับต้องขอบคุณ กรมประชาสัมพันธ์และกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับที่ให้ข้อความรู้ดีๆเหล่านี้มาบอกกล่าวเล่าสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ